เฮียนเลย
อืม
อุ้ย
อะไร
เหยียบ
จิ้งจกมันกระโดดจากหุ่นเมื่อกี้นี่
แม่นแล้ว
ตกใจหมด
คนคิงละมอง
เอ้า
ใช่แล้วเบิ่งย่ายของคนคิงกว่าน้อง
บ่ได้เฮ็ดเล่นนะมันกระโดดจากนี่มาเนี่ย
คือบอกกระโดดแต่งวดที่แล้ว
ก็เลยตกใจ
เออ
27 จิ้งจกก็7
เออ ครับสวัสดีครับสวัสดีเจ๊น้องนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็มาเป็นวันแก้บนเนาะ
แก้บนเนาะ ที่แรกบนไว้ว่าถึกสามตัวได้แสนสิมาอัน
ก็
ชุดแดงกับน้ำแดงกับหัวหมูเนาะ แต่ว่ามันได้แค่หมื่นเดียวหนึ่ง
เออ อืม
ก็เลยเอาชุดแดงนะคะ ชุดแดงมันซื้อมาใหม่
ครับ
แล้วก็น้ำแดงมาถวายเพิ่น
เออก็คือว่าได้น้อย
ค่ะได้หน่อยก็เลยถวายตามหน่อยเนาะค่ะเนาะ
ครับผมก็คือตอนแรกบนไว้ว่าขอย่างเงินแสนนะครับบังเอิญมากเลยสถานที่ตรงนี้บังเอิญมาเจอ
ค่ะ
นะครับผม
อืม ค่ะ
มายังไงมาจะมาอะไร
ครับตอนแรกจะไปเขาพนมรุ้งครับก็เลยขี่มาเออมาเจอตรงนี้
จะไป จับ GPS ไปเนาะ บัดนี้ GPS ก็พาเข้าป่าเข้าดงมาเฮาก็ใจบ่ค่อยดีเนาะที่แรกเนาะ
เออ เออ
อันนี้เลยพ้อศาลก็เลยแวะ
มาเจอนี่เอะเลยนะเอ๊ะแล้วก็เลยขี่วนกลับมาเลย
ค่ะ คือเป็นตาขอเลขแท้ว่าก็เลย
เออ อืมลอยเอ๊ะเลย
เลี้ยวเลยเนาะ
ครับผม
บัดนี้ก็เลย
เออ
เสี่ยมเซียมซีน่ะได้ 585แล้วก็ขอเพิ่นในเลขธูปนะว่าคันเข้าสามตัวในเลขธูปสิบนสิมาแก้บนหัวหมูเนาะ
ครับ เออแต่ว่า
ก็เลยได้น้อยได้แต่85
ไม่เมื่อกี้มีคุณพี่ท่านหนึ่งบอกว่า
ค่ะ
นะครับเพื่อนไม่ค่อยชอบผู้ชาย
อืม
มันก็เลยไปออกเลขเซียมซีของเจ๊น้องหรือเปล่า
ค่ะ
เนาะ เพื่อนชอบผู้หญิงกับเด็กกับคนแก่อย่างนี้เนาะ แอดมินมานั้นน่ะแอดมินนิวเป็นคนจุดเลขธูปมันก็เลยไม่ถูกงี้หรือเปล่า
ค่ะแล้วก็ลองเบิ่งเนาะ
เออวันนี้
ขอเพิ่นเบิ่งขอสามตัวเนาะมันจั่งดังๆ
อืม เอองวดนี้เนี่ยมาขอมาแก้แล้วก็มาขออีกใช่ไหมเจ๊น้อง
ค่ะ ขอสามตัวไป
ขอสักสามงวดเนาะ
อืมสามงวด
เอาหัวหมูเนาะหัวหน้าเนาะ
เออตอนแรกบนไว้หัวหมูหมูเห็ดเป็ดไก่ชุดแล้วก็น้ำแดงเป็นแพ็คงี้เนาะเออว่าจะเอาทำไมเพิ่น
สามตัว ค่ะ แต่ว่าหั้นถูกหน่อยเนาะเจ้าแม่
อืม
ขอใหม่เด้อสามตัว
ครับ อืมก็คือเขาบอกว่าสถานที่ตรงนี้เนี่ยถูกกันหลักแสนจนได้มานี่เนาะ
เดี๋ยว
มาสร้าง
ได้มาสร้างได้มาห้องน้ำสร้างห้องน้ำ
อืม อิฐนี่ก็ก่อขึ้นใหม่เดะนี่เพิ่นว่า
สร้าง
จ้าเขาถือตามเท่าใดเขาก็เอามาก่อเติม
ค่ะ อืม
อืมครับ
แล้วก็เบิ่งคลิปเก่าๆจนได้จ้างหมอลำ
อืม
เขาคนก็มาเต็มเลยหั้นนะ เ
จ้า
ครับ
ดี๋ยวสิไปหาร่างทรงมาขอพร้อมเทื่อมันแม่นกว่าเนาะ
เออ ครับ
เขาบ่ฮอดเลยเด้หม่องนี้ตอนคนมา
อืมค่ะ
คนเยอะใช่ไหมครับพี่
จ้า
บ่มีฮอดหม้องจอดรถแม่น
อืม
ผู้ชายเขาบ่ได้เลย
บ่ค่ะ
ผู้ชายเข้าไม่ได้
อืม
มันหลายหลายแล้วผู้ชายเขาก็บ่เบียดผู้หญิงเนาะ
ค่ะ
อ๋อครับ
แต่คนที่ถือคนต่อมานั่นเป็นผู้ชาย
ครับ
อืม
เออไปตามไปฮอดเฮียนเลย
อ๋อครับ
ค่ะ
แต่มีแต่เสียง
อ๋อตามไปบอกที่บ้านเลยใช่ไหมครับ
จ้า
อืม
แต่ว่าแอดมินก็ฝันอยู่เดะแต่ว่าหั้นฝันเห็นคนท้องนะ
อืม
ท้องใหญ่เลย
เออก็คือ
ก่อนมื้อเลขออกที่ว่าเล่าให้ฟังตอน หวยออกใหม่ๆน่ะเลขออกใหม่ๆ
อืม
ก่อนมื้อเลขออกวันที่15เนาะ
ครับ
ฝันว่าอั่นไปนำคนท้องก็เขาให้ดูแลคนท้อง บ่ให้ล้มบ่ให้หยังแต่ปานนั้นก็ยังไปล้มอยู่คนท้องน่ะ
เออ เออ
ไม้ก็เลยไปเสียบใส่ท้องบ่มันน้ำเปล่าไหลออก
อืม
คือสายยางรั่วน่ะคือเปิดน้ำ
มันน้ำเออน้ำอืม แล้วทีนี้คุณพี่เออ
ก็เลย ตื่นเช้ามาก็เลยถูกเลข <chuckles>
แล้ว เออเออ แล้วคุณพี่ท่านนั้นบอกว่าอะไรนะ เพื่อนเป็นคนท้องเป็นคนท้องใช่ไหมครับพี่
เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อยท้องใช่ไหม
เป็นเด็กน้อย
อืม
ครับ
ไม่ได้ท้อง
อ๋อไม่ได้ท้องแต่เป็นเด็กน้อย
เป็นเด็กน้อย
ค่ะ
อืม
เราก็บ่ทันรู้
ที่บ่ทันประสาปานใดแหม
อ๋อเป็นเด็กน้อยยังไม่ทันได้รู้ภาษา
ค่ะ
เวลาเขาเจอก็จะเป็นเด็กน้อยหลงทางหลงบ้านว่าพาข้อยกลับบ้านแหน่
ครับ ครับ
พาข้อยกลับบ้านแหน่
แต่ว่าหั้นใส่ชุดแดงเนาะค่ะ
ใส่กระโปรงแดง
เออใส่กระโปรงแดงเป็นที่มาที่ไปของเจ้าแม่กระโปรงแดง
อืม เจ้าแม่กระโปรงแดง
อืม
ผู้ใดหลอกผู้ใดก็มีแต่กระโปรงแดง
ครับ
พาไปบ้านพาว่าแม่นอั่นเด็กหลงกับพ่อกับแม่เอาเข้าไปหมู่บ้าน
อืมค่ะ
ครับ
พอแต่อั่นลูกผู้ใดหลานผู้ใดเขาว่ากันถามชุลมุนอยู่เด็กก็หาย
อืม
มื้อหลังก็หลอกความเก่าๆนี่ล่ะหลงบ้านหลง
อืม ครับ
ค่ะ
บ้านอยากกลับบ้าน
ครับผม
จ้ะเป็นผู้หญิง
อืมขนคิงลุก <chuckles>
เออก็คืออันพี่นี่ก็ฟังมาจากไทยบ้านอีกทีใช่ไหมครับ
จากไทบ้านเป็นเรื่องมันก็สิ50
ค่ะ
60ปีแล้วล่ะ
อืม
จ้ะ
อ๋อครับ
คล้ายๆเขาเล่าต่อกันมาเนาะ
เออเออเออ ครับผมเนาะ
ก็เรือนมันบ่ทันหลายสมัยกี้ถ้าถูกเฮ็ดหยังเราก็บ่มีกฎมีหมายเนาะแต่กี้แหมบ่มีกฎหมายเฮ็ดหยังได้นะ
ค่ะ อืม
ครับ
เพิ่นอาจจะมาเสียชีวิตตรงนี้ก็ได้เนาะ
จ้ะ
ใช่
คือจุดกำเนิดหลอกคนก็สิไปแต่นี่แล้วก็ไปหมู่บ้านแล้วก็หาย
อืม
มื้ออื่นมาก็หลอกผู้ใหม่ก็ไปจากนี่ไปหมู่บ้านก็หายจั่งซี้นะ
อืม ครับ ครับผม
ค่ะ
ก็สิเว้ากันที่ผู้ใดถูกหลอกมาหม้องใดเขาก็ว่าหม้องนี้
อืม
อืม
แต่กี้เป็นศาลแล้วก็มีหิน
ครับครับ
ก้อนหนึ่งแล้วก็ศาลที่เป็นคือกับปีบเฮ็ดเอาหั่นแหม
ค่ะ
บ่มีหยังเลยเดะเอื้อยยังทันอยู่
อืม
อืมครับ
อันนี้ก็บ่มี แล้วก็มีต้นไอ้ลีลาวดีต้นหนึ่งอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
กับต้นบักเบนหม้องต้นหนึ่งอยู่นี่ตรงนี้เลย
ครับ เนาะ ก็คือว่ามาเจอกันพี่ตั้งใจจะมาขอเหมือนกันใช่ไหมครับ
วันนี้เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ค่ะวันนี้ไปปราสาทเมืองต่ำ
อืม
ทีนี้ว่ามากับหลานน่ะกับเพิ่งมาจากอุบลมา
อ๋อ
ค่ะ
อยู่นำ
ครับ
ก็ว่าเพิ่นท้องเนาะ
คนอุบลคือกันเลยค่ะ
เครื่องใน
อ๋อ
<chuckles> อืม
เพิ่นเลยก็มีปัญหาชีวิตอีหยังซี้ก็เลยเห็นจั่งซี้ก็อยากให้เขามาขอพรขอหยังซี้
ค่ะอืม
ครับ
เดี๋ยวพาอีหล่าขอเลขก่อนก็เลยว่า
อืม
ค่ะ
<chuckles>
จ
<chuckles>
ไป
อดรถบ่เป็นย้านออกบ่ได้เลยจอดหิวๆจั่งซั้นแหละ
อืม
อ๋อครับ
ประวัติเพิ่นก็ขนลุกคือกันเนาะแต่ว่าเรื่องเลขนี่แม่นเดะ4 ปีที่แล้วคนมาเต็มเลย
เออประวัติ เออ
ในคลิปเก่าๆที่เขาลงไว้น่ะ
เพิ่นให้เที่ยละหลาย
อืม ครับ เพื่อนให้ทีหลักแสนแต่ขอถูกวิธีอย่างงี้เนาะ
ให้ลูกแหน่เด้อ 3 ตัว
ค่ะ
อืมครับ
บ่จำเป็นว่าสิต้องอยู่แถวนี้เดะเพราะว่าคนหนึ่งนั่นเพิ่นมาขอแล้วเพิ่นกลับกรุงเทพ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นไปนอนอยู่กรุงเทพ ได้ไปสองตัวแล้วมีเสียงผู้หญิงบอกว่าเราอยากได้ศาลเราอยากได้ศาล
อืม
ครับ
อืมค่ะ
เพิ่น ถ้าเพิ่นเอาเลขสามใส่หน้าตัวสองตัวเพิ่นได้สามตัวเลย
อืม
อืม
บ่ฮู้นะสมมุติว่ามันออก 12แต่ว่าเสียงว่าเราอยากได้ศาล
ค่ะ
ถ้าเพิ่นเอาศาลใส่ทางหน้าจั่งซี้แหมเพิ่นก็สิได้312จั่ง
อืม
อืมศาล
ซี้แหมเต็ม
อืม
ก็เป็นสามเนาะค่ะเนาะ
เลย ศาลก็เป็นสาม
เออ
อืม
นะ
ค่ะ
อืม
เออมันต้องบอกปริศนาเนาะ
เออ
ค่ะ
บ่เพิ่นบอกตรงๆมัน
ครับ
แต่ว่าก่อนสิมานี่เมื่อคืนนี่ ฝันน่ะเดะ
ฝันเลยเหรอ
ฝันคืองวดเมื่อกี้เลย
เออฝันยังไง
ฝันว่าได้งมบักหอยอีกล่ะ
เออ
งวดเมื่อกี้ก็ฝันแนวนี้ล่ะจั่งว่าถูกเลขน่ะ หลังจากมาขอเจ้าแม่แล้วแล้วก็เมือแล้วก็นอนฝันว่างมบักหอย
เออ เออ
ได้ บักหอยหน่วยใหญ่แรง
อืม
ก็ อยู่แล้วว่างวดเมื่อกี้น่ะ
เออ
แต่ว่าบ่รู้ว่าเลขธูปเลขเซียมซี
เราไปเน้นในเลขธูปเนาะ
ใช่อันเมื่อคืนนี้ก็ฝัน
หอยก็หาเนาะ
ครับ
อีกแล้วคืนวันที่10 16บ่เมื่อคืนนี้
เออฝันคืนทับงวดเลย
แม่น
เออหรือว่าเพิ่นจะไปตามเรามาให้เอากระโปรงมาให้เพิ่นหรือเปล่า
57 บ่ ค่ะ
<laughs> เออ
เดี๋ยวเรา
หอยก็หาเด้
หอยก็เออหอยก็ห้าจับก็เจ็ด
อืม
อืม
ค่ะ
57หรือเปล่า เออ
เราเปลี่ยนชุดให้เพิ่นได้อยู่เดะเนาะ
เออเดี๋ยวเอาชุดไปเปลี่ยนให้เพื่อนเลยก็ได้ไปไหนๆก็มาแล้ววันนี้ก็มาแก้บนแล้วก็มาขอด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่รู้ว่ามีท่านผู้ชมถูกด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเห็นคนดูเยอะอยู่นะ
ชุดงามๆเดะนี่
คอมเมนต์คนดูหลายหมื่นอยู่นะครับแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาสาธุสาธุอยู่ไม่รู้ถูกหรือเปล่าเนาะ
ค่ะ
ก็คือบอกไว้ตั้งแต่ในคลิปนั้นเลยบอกว่าถ้าถูกจะมาแก้บนอย่างนี้เนาะแต่ว่าอันนี้ก็คือในปัจจัยในการนี้น้อยแล้วก็ทำตามปัจจัยนะครับ
ค่ะ คันเป็นเด็กน้อยชุดนี้ก็น่ารักความน่ารัก
เออน่ารักนะสวยเลยดูเดี๋ยวเนาะ
เพิ่นเป็นสาวเพิ่นใหญ่เพิ่นเฒ่าแล้วค่ะ
ค่ะ เป็นสาว
<laughs> เออตอนนี้เพิ่นเป็นสาวแล้ว 50กว่าแล้วเนาะ
<chuckles> ค่ะ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดให้เพิ่นกันเนาะ
เอออ่ะเดี๋ยวให้เจน้องเอาไปเปลี่ยนให้จะเปลี่ยนได้ไหม
เดี๋ยวเอาน้ำแดงถวายเพิ่นก่อนเนาะ
เออเอาน้ำแดงถวายเพื่อนก่อน เพราะว่ามีน้ำแดงกับชุดแดงมาถวาย
เขาว่ายน้ำมีธูปดอกเดียวเด้เนาะ
เด้อ
อืมเห็นเขาจุดเก้าดอกครับ
เก้าดอก
เก้าบ่จ้ะ
ครับเห็นเขาจุดกันเก้าดอก
โอ้ยโผดผายเพิ่นอีกแน่เด้อเพิ่นมาแต่อุบลพุ่นแหม บอกแต่คนไกลเลยเด้อ
อืม อืมเมื่อกี้ไปแวะถามไทยบ้านเขาบอกว่าเพื่อนชอบคนไก่
แม่นเพิ่นชอบคนไกลคนอยู่
อยู่ใกล้ๆบ่ค่อยให้ว่าซั่น
เออ
ใกล้ๆเขามองข้ามแหมจ้ะ
นี่ก็ไกลคือกันยา
ครับครับ
นี่ก็มาแต่อุบลคือกัน
จ้ะอยู่อำเภอใดยาย
<laughs> นี่ก็อุบลเหมือนกัน
ตะการ
อยู่เครื่องใน หนีผัวมา
อืม
อยากให้เจ๊น้องเอาชุดไปเปลี่ยนให้แม่เนาะ
อันยาย
ชุดงามงามท่านผู้ชม
โปรดขายมันแน่เด้อมันแฮงบ่มีคนเบิ่ง
เปลี่ยนองค์นี่ล่ะเนาะทีเดียวเนาะ
อืมอืมเปลี่ยน
ก็ ขออนุญาตเด้อเจ้าแม่ตะเคียนให้งาม
เก้าฝาห่มให้10บ่ อีหนูเอาไหมลูก อีหนูน่ะอายุเท่ากันกับเจ้าแม่เลยขอหน่อยเร็ว
อืมสมัย
แต่ได้
ขอโทษ
เด็กๆ
บ่ล่ะ
ขออภัยเด้อเจ้าแม่เด้อโอ๊ย
เออ ใส่ได้ปะ
ใช่บ่เนาะ
ไหนเดี๋ยวช่วย
แต่ได้บ่คันบ่ได้ก็ใส่อัน
อีหนูขอเด้อ
ถ้าไม่ได้ก็
ใส่องค์หน่อยนี่
อีหนูขอ
ไม่ใส่เชือกได้เออใส่องค์น้อย
ใส่องค์หน่อยนี่สิ
ค่าขนม
องค์น้อยก็ใส่แน่
พอดี
ของอียาแดงเด้อยา
เออองค์หน่อยน่ารักพอดีเลย
เออพอดีเลยอย่างองค์
กลมแดง
เจ้าถ่ายอยู่บ่
น้อย
นั่นใส่องค์หน่อยพอดี
ใส่เลย อืม
เดี๋ยวข้อยถ่ายเดี๋ยวข้อยถ่ายอยู่ ขออนุญาตเด้อ
อืมใส่ให้เพื่อนองค์น้ำ
สามตัวเด้องวดนี้เด้อพอได้ปลดหนี้ปลดสิน
อืมน่ารักเท่ากันกับหลานน้อยเลยเท่ากันเลยนะ <laughs> เออ
งวดเมื่อกี้นี่
จักขวบ
บ่ได้ฮอ พ่อปลดหนี้ปลดสิน
หลานน้อยจักขวบ
อืมสังเกต
เพิ่นย้านผู้ชาย
ครับ
เพิ่นย้าน
สงสัยเห็นหนวด
ตอนที่เขาเข้าทรงน่ะเพิ่นบอกให้ออกผู้ชายออกไปจังซี่เลยเด้เพิ่นบ่อยากให้ผู้ชายเข้ามาตรงที่เขาทรงเลย
อ๋อครับ ครับ อืมสงสัยเห็น
คนมันสะเดิดเนาะ
ครับอืมเห็นแอดมินหนวดเข้าเยอะหรือเปล่าเลยกลัว
จักคนนั้นเขาส่งอยู่บ่
เขาเข้าทรงจากตอนนั้น3-4งวดติดเลยเด้ เออ
อืม
พอมาเจอน้องนี่จอด
ครับอืม
<laughs> ย้อนเฮามานำเขาหรือเปล่า
อืมครับ
<laughs> นั่นแหละ
เอามาขัดเขา
แต่ว่าเขาได้เทื่อละ300,000 200,000 300,000จังซี่เลย
อ๋อก็ถูกกันหลักแสนเลยใช่ไหมครับ
ค่ะแล้วก็ติดติดติดแล้วก็เป็นผู้ชายนำเด้คนนั้นผู้ชายคนนั้นเข้าไม่ได้ผู้ชายคนนั้นน่ะอยู่ไกลๆแต่เพิ่นบอกว่าโอ้ย
อื ม ครับ
ก็เฮ็ดจั่งใดเนาะก็เพิ่นเป็นผู้ชายเนาะแต่ใจเพิ่นดีจั่งซี้นะบ่ต้องย้านทุกคนก็ได้มั้ง
ครับผม เออ
ตามไปเอิ้นไปบอก
แล่นไปอันกระซิบใส่หูโดดเด้
โอ้ย
ซิมใส่
อย่าเด้อ
ข้อยยังย้านผีอยู่
หูโลดเด้อเพิ่นมักผู้หญิง
เออ
ให้สามตัวตรงๆโดดเด้อ
สามตัวเด้อแม่ให้หนูปลดหนี้ปลดสินแหน่ลำบาก
หกตัวก็แห้งดี
โตก็ได้ <laughs> หกโตก็ได้
3ตัว 6ตัวเลยแม่เอ้ย
สองโตก็ได้ แน่ใจแล้ว
รู้สึกมันงามแท้
<laughs> ได้อยู่พอดีอยู่
ใส่ให้น้องหน่อยบ่
ใส่ได้ไหมใส่ให้น้องน้อย <laughs> ชุดงามงาม
สมเด้อเด้อย่าเด้อ
มันสิบ่เกลียดดินเลยบ่นะ อ้าวเป็นอิหยังล่ะ คนท้อง
ตกใจเบิด อุ้ยแต่มันตัวใหญ่เกินไปพี่นิว
ตกใจเบิดแล้วเนาะ กระโดดมาใส่เราแล้วแหม
เออได้ไหม
มันตัวใหญ่เกินไป
สิบ่
เอาอันควายเลยบอก
มีเจ็ดอีกบ่จิ้งจก
จุดแล้วอย่าถือ ลมอ่ะ
คือขี้เกียจเก่าเนาะ
เออได้อยู่พอดี
เจ็ดเก้า
เอ๊ะ นี่แหละ งามงามแล้วพอดีแล้ว
เอาแม่เด้อทิพยดา ซื้อกระมวล
อืม
โปรดภัยคนอุบลอีกจักรอบหนึ่ง
พอดีเลย เอ้ยงามเลยนะ
ให้เพิ่นได้มาให้เพิ่นได้
เหมือนชุดงานแต่งเลย <laughs>
คนได้ซา อยากได้บุญก็สิเฮ็ดบุญ
อืม จะได้ดังกลับมาดังเปรี้ยงๆเหมือนแต่ก่อน
แม่น ให้ไปถือศีลให้นี่ก็สิขึ้นวัดนี้นะ น้อยเฮาสิมาถือศีลอยู่นี่
จิ้งจกกระโดดออกมา
กระโดดมาจากตรงไหน
ตรงหัวเรานั่นน่ะ
กระโดดอยู่ ตี
เออ
ข้อยจนตกใจ
เก้าบ่
อ๋ออยู่ตรงผมเราป่ะ
เบิด อยู่ทางหลังผมเราอะ
เออ
จิ้งจกกะเจ็ดกระโดดกะเก้า
เจ็ดเก้า
กระโดดเจ็ดเก้า
อืมใช่
สองอีกตัวหนึ่ง
อืม
ขี้เกียจขี้เกียจกับเก้า
เดี๋ยวให้เจ๊น้องจุดธูปขอเลยเพราะว่างวดก่อนแอดมินนิวเป็นคนจุดเนาะ
ค่ะ
ก็เพิ่งมารู้กับคุณพี่ท่านนี่แหละว่าเพิ่นไม่ชอบผู้ชาย
ค่ะ
ค่ะ
ไม่
เออ
เราก็บ่รู้ประวัติเลยเนาะ
ใช่
เออเราไม่รู้ประวัติเลยตอนที่เรามาขอนะ
มาขอนะ
เราไม่รู้อะไรเลย อืม
คนเฒ่านี่เพิ่นคล้ายๆเพิ่นสิมีปมเนาะคนเฒ่าเพิ่นสงสัยอยู่กับยายกับหยังเพิ่นให้แต่เฒ่าเฒ่ารุ่นนี้มาได้ไหมตอนนั้นไหมพวกน้องมาไหมเพิ่นบอกแต่คนเฒ่า
ครับ ครับ
แล้วอีกมาบาทสองวะ ชวดไอ้เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แต่ว่าเป็นเบอร์คือมิจฉาชีพแหมก็เลยบ่กล้ารับก็ลงท้ายด้วย14บัดตานี้
อืม ครับ
เลขธูปนั่นนะคุณ
ก็บ่กล้ารับก็โทรมาอีกเลขมันออก14แหมยายเขาบอกโดยการโทรเข้าเบอร์แหม
ครับ อืม ครับ
อืม
อ๋อบางทีเพื่อนก็ไม่ได้ไปบอกตรงๆใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ
อ
มันืมีคนสายโทรเข้ามาแต่เราย้านเป็นมิจฉาชีพเราบ่รับแต่เราเบิ่งเลขท้ายมันมันก็ออก
ม ครับ
ค่ะ
อีหลี
ครับ
14เลยแม่นบ่
14
อืม
บอกตรงๆเด้อย่าเด้อลูกหลานปึกหนาเลย
เอาขอจุดธูปเนาะแล้วก็เสี่ยงเซียมซีเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ ค่ะ
เออ
เพราะว่างวดเมื่อกี้นี้ได้นำเซียมซีแต่บ่แน่ก็เลขธูปก็อาจจะเข้าอยู่ก็บ่จัก
เออ เออหรือว่าอาจไอ้ตัวเก่าอาจจะมาออกย้อนหลังงี้เปล่า
นะคะ
แม่นตามจังหวัด
ขออันแม่ก่อน
อีหล่าเซียมซีอยู่ไส
จุดธูปก่อนบ่
นี่นะเซียมซีนี่
เออจุดธูปก่อน
จุดธูปเก้าดอก
เอายังยังตันบ่
อายังไม่ทันได้จุดเปล่า
ยัง
กระป๋องกระแป้งอยู่ไสกระป๋อง
อันตะกี้
มันอยู่บ่
มันมีกระป๋องอยู่เพิ่นเอาไปใช้มันมีอันไม้ไผ่อยู่
คนที่มาดูอยู่จ้ะมันสะอาด
เอาไปใส่พุ่นนี่
มาถ่ายอยู่พี่นะ
มีกระบอกไม้ไผ่อยู่พุ่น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 
บ่แม่นช่องอื่น
ไหน นี่
โอ้แสดงว่าหมาเฮ็ดตก
นี่อยู่นี่ครับเนี่ยนี่
หมาหรือล่มนี่ล่ะ
ลมหรือเปล่าหรือไม่ก็มาสุนัขหรือเปล่า
อีหล่าเป็นคนเสี่ยงเด้ออีหล่าขอพรเพิ่นเด้อ ให้ค่อยก็ได้ให้น้องขอน้องน้อย ขอ เลี้ยงน้องซอยแน่ พอแล้วบ่เอาเด้หลักร้อย
บ่เอา10 บาท
เราเอา10 บาท
อืม
มันถึง10 บาท ได้158ดึง อีหยังฮะ518ได้ตัดลิ้น
อืม ลองจุดธูป
จุดธูปอยู่เนาะ
อืม วันนี้ให้อันแอดมินน้องเป็นคนจุด เพื่อนจะชอบผู้หญิงกับคนแก่เนาะนะครับ
ที่ว่าเห็นเรามาถึงที่นี่ ตั้งขากล้องจังซี่เลยนะ อืม
จุดไหน
เห็นโดนๆเทื่อนึงสิเห็นนิว พารวยน่ะ เห็นอัน มันเคลียร์บ่เท่าใด
ตอนแรกเขย่าเซียมซีได้58ตัวเดียวไปเขย่าเพิ่ม
อืม
มันบ่คักอะนะ
อืม
ที่แต่ว่าหนูว่าจะเอาสองตัว บัดนี้พ่อได้เลขสองตัวมา ในใจก็โลภเนาะ
จ้ะ
เอาสามตัวซะเป็นหยังก็เลยบอกเพิ่น
เออเออ
ก็ได้เลขห้าคือเก่าก็ซ้ำเลขตัวเก่านะคะ
เออ
อืม
5885ซื้อจั่งใดก็ถูก
ค่ะ
ครับ
อืม
585 เลขสามตัว
แสดงว่าเพิ่นให้สองตัวถ้าลักษณะ
ครับเพื่อนให้สองตัว
อืม
เลยไปเขย่าเพิ่มอีกได้585ใช่ไหม
อืม
คันได้ไปตัวอื่นนี่ก็สิเบิดเงินหลายอีก
วัดขนาดได้ซ้ำจั่งซี้ยังบ่ใส่อยู่นะ
<laughs> ผมไปเอาไอ้เลขธูป
อ๋อ
<laughs> เลขธูปเยอะ เลขธูป448
เดี๋ยวต้องโชว์ 21
น้องขวัญ
หึ หนูฝัน21แล้วลูก เออก็ว่าให้เราฟังใน21
อ๋อเอาตัวเดียวกันเลย
ฝันเห็นผีปอบ
เออโอ้ยเลขเซียมซีตรงกัน
21
เออฝันต่องวด
อืม เราจุดธูปก็ได้ไหม ได้เลขเซียมซีแล้ว21
บ่คือมันเข้าเลขเซียมซีได้หลายงวดเมื่อกี้นี่
เออให้
เออ
เอาสั้นเอาจัก
จุดจ้าให้
เอาสามตัว
อ่า
น้องอะไรจุด
เอาสามตัวบ่ต้องเอาสองตัวเนาะ
อืม
เอามา
สองตัวค่อยมาโค้งสุดท้าย
อ่ะเอาไปให้พี่
มันนี้เอาสามตัวเลขเซียมซีกับเลขธูป
อืม
เนาะ ขอเพิ่นสามตัวได้เมื่อกี้นี่
อ๋อขอสามตัว
ค่ะ
อืม
เพราะว่าอั่นมาสั่นร้อยสั่นมาฮอด
เออ
เขาก็จุดธูปเขาก็เตรียมของเตรียมหยัง แอดมินน้องนี่มาสั่นก่อนหมู่
เออ
บ่อันนั้นเอาเลขก่อนนะ
อ๋อมาร้อยสันบอก
ก็เลยทายบ่ทัน
ก็ว่าอยู่ไปสั่นตอนไหนวะ <laughs> เขากำลังจุดธูปกันอยู่
มาฮอดผู้ลางคนก็ไปเข้าห้องน้ำผู้ลางคนก็ เตรียมขากล้องทีหลังเขาก็สั่นก่อนหมู่นะ
เออ อืมไม่แปลกเลยนะที่ว่าพี่เขาว่าชอบเพื่อนชอบผู้หญิง
80 โทษนะ
อืม สังเกตไปเข้าฝันก็เข้าบอกแต่เจ๊น้องเนาะ <laughs> แล้วก่อนที่จะมาได้ มีผู้หญิงไปเข้าฝันบอกใช่ไหมก่อนที่จะเอาเลขธูปมาจุดตรงนี้นะ ก่อน
เป็นเสียงผู้หญิง
เออ
หันว่าคือเอาเลข4ตัวเพิ่นว่า
เออมีผู้หญิงใช่ไหม
ค่ะ
เออ
แต่ว่าหัน งวดเมื่อกี้ว่าสิบ่ซื้อเลขเดะเพราะว่าบ่ฝัน
อืม เออ
บ่ฝันเป็นตัว
อืม
ก็ฝันคืนนั้นล่ะคือบ่เอาเลขสี่ตัวก็ตื่นก็เถียงเขาพร้อมสิไปเอาตัวใดล่ะบ่มีตัวซื้อเลยว่ะ
อืม
ก็เลยตื่นตื่นเช้ามาสิไปเขาพนมรุ้งมันเป็นงานเนาะ
อืม
จับ GPS มาพามาเข้าป่าเข้าดงมาก็เลยมาพ้อเพิ่น
มาเจอ มาเจอตรงนี้เลย
ก็เลยมาสั่นเซียมซีก็ได้585
อืม
แต่ว่าเสียดายได้สองตัวเนาะ
อืมไม่เป็นไรงวดนี้เอาใหม่
สาธุเอาสามตัวเด้
เหมือนเพื่อนจงใจจะให้มาตรงนี้เนาะ
อ ค่ะ
ฝันก่อนที่จะมาด้วยซ้ำ
เขาพนมรุ้งก็ ไอ้ที่เขาเฮ็ดพิธียามเช้าที่เป็นพิธีพราหมณ์นั่นเลขธูปเขาออกเด้
อืม
อืม
จ้ะ
ค่ะ
คือแต่เป็นสามตัวแม่นบ่จะออกงวดแรกออกตัวเทิงมากลางงวดที่สองออกตัวกลางมาล่าง
ครับ
ก็แน่นอนของเขาอยู่เป็น
อืม
ครับ
พิธีพราหมณ์
ค่ะ เสียดายเนาะบ่ได้ไปเบิ่ง
อืม
จ้ะแต่มันต้องตอนเช้าแหม
เลขธูปนำเขา
อืม
จ้ะตอนเขาเอาน้ำนมน้ำศิวลึงแหม
งามเลยเนาะ ใส่ชุดนี้เขางาม
อืม
คืออีหลีแหมแม่แล้วเบิ่งตะ
เลย
เดี๋ยวสิไปเฮ็ดผมให้เลาใหม่อยู่
เออยู่ตอนแรกว่าเอ๊ะมันสิบ่ลาดีบ่จ้ะ
เออ
<laughs> สั่นเลยเนาะ
ครับสั่นเลยสั่นเลย
ให้ใส่ชุดนี้ไปบอกเลยเนาะ ใส่ชุดนี้ไปบอกเลขเลย ที่มาบอกจังหน่อย อันอีกแล้ว
อืมหกหรือเก้าเนาะบัดนี้เนาะ
ไหน
เก้า หก
หกหรือเปล่า
หกหก
โอ้หกหก
เออหกเนาะ
หกหก
เพราะว่าเก้าอยู่นี่
จ้ะ
เออเก้าอยู่นั่น
แม่นบ่
ตัวเลขได้หกเออใช่หก
หก
หก อ่ะ
เออหกหกจริงๆด้วย
หกจริงๆหกหก
หก สามตัวเด้
เอาสามตัว
อ สามตัว ยังจะได้ปลดหนี้ปลดสิน
อืมสาธุอ่ะ อืมแปด
หกแปด
แปดเห็นอยู่บ่ในกล่อง
แปด เออนี่เออโชว์โชว์อยู่เห็นอยู่แปดเออ
แปด
เออ
หกแปด
เออ68ถ้ามันไม่ใช่ตัวที่เขย่าก็ให้แม่ไปเข้าฝันบอกเนาะ
อืม ตัวเก่า
ห้า
หกแปดห้า
แปดห้า
หกแปดห้า
คือ 586จั่งซี้บ่
อ๋อ
เออ
เออ
กลับไปกลับมาหกกลับ
ครับ หก
ตัวเก่า
หกแปดห้า ไม่แน่เด้หกมันออก63แล้วมัน336ก็ยังได้เนาะ
เออ
ออกแล้วออกอีกก็ได้นะครับเลขตัวเดิม
ออกล่างก็สิไปบนจั่งซี้บ่
เออใช่เมื่อกี้85อาจจะไป85บนอีกก็ได้
หรือว่าก็มักก็ไปไว้หลักร้อยเนาะ
อืม
กลับก็ได้586
หกแปดห้าแปดห้าหก
685
อืม
อืมแปลกเนาะตัวเก่า
เออ 685นะครับท่านผู้ชม
เก่า
มันถูกตัวใดเนาะ
แต่
ตัวพุ่น
ถ้าเขย่าแบบสี่ว่าหันได้ตายเลย
ตัวกำลังใหม่
ครับ
685เดี๋ยวรอเลขธูปนะคะ
อันนี้ตัวใด
แต่ว่าระวังเปลี่ยนชุดนะ
อืม
หนึ่ง
กำลังเปลี่ยนอยู่ดีๆน่ะกำลังสิถอดชุดเพิ่นจิ้งจกกระโดดมาเลย
เออกระโดดใส่หน้าเลยบ่กระโดดผ่านหน้า
กระโดดเฉียงไปจั่งซี้นะ
อืมกระโดดผ่านหน้าบ่
มันก็ตกใจเนาะ
ตกใจแล้วเนาะวืบเลยเพิ่น
เออ
<chuckles> ค่ะ
ทักแล้วแหละเนาะเพิ่นทักแล้วแหละ
เออเพิ่นจะให้คักๆเลยงวดนี้
ถ้ากระโดดเกาะนี่ได้เลขแล้วยังคักเลยเด้
ครับ
ค่ะ
มื้อเลขออกมื้ออื่นผู้ใดจิ้งจกตกใส่เกาะนี่ถือบักคักเลย
จิ้งจกกระเจ็บ
อืมครับ
สาธุให้มาเด้อสามตัวตรงๆเด้อแม่
อืม เนาะ
ได้กินหัวหมูเนาะ
กระโดดกระโดดมาใส่คน
ก็บนกับย่าเนาะถ้าเกิดว่าได้งวดนี้ได้เงินแสนตามที่พูดไว้งวดก่อน
ค่ะ
ก็จะเอาอันผลหมากรากไม้หัวหมอกหัวหมูหมูเห็ดเป็ดไก่
หัวหมู
อืมแล้วก็เอาชุดแดงมาถวายเพิ่นอีกเนาะ
ค่ะ แต่ว่ามันหั้นบ่ได้เงินแสนเนาะ
อืม
ได้หมื่นเดียวไป มันบ่เชื่อเจ้าของน่ะแหม <chuckles> บ่เชื่อเซียมซี
อื ม เออ
ค่ะ
เฮาใหม่เนาะเฮา
ค่ะ
ครับ
ใหม่อยู่
เซียมซีเมื่อกี้ก็ได้
อืม
685
เออ
ตัวเก่า
685นะครับ
บ่แน่เนาะ
กันไว้985ด้วย
985
อืมกันไว้985เดี๋ยวรอลุ้นเลขธูปกันว่าจะได้ตัวไหน
ค่ะ
เนาะรอลุ้นเลขธูปนะครับ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะ
เออ นะครับเป็นเลขธูปที่แอดมินน้องมาจุดได้นะครับท่านผู้ชมเนาะก็146นะครับ146นะครับเลขธูปแล้วก็เลข CMC นะครับ685เป็นเลขตัวเดิมนะครับผมก็ตัวเดิมก็มีเปอร์เซ็นต์ออกได้เหมือนกันเหมือน63แล้วยังมา36ก็ยังได้นะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพาไปดูสรุปแนวทางตัวเลขทั้งหมดนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแนวทางของเจ้าแม่กระโปรงแดงนะครับแอดมินน้องเป็นคนขอเนาะทั้งเลขธูปแล้วก็เลขเสี่ยงเซียมซีนะครับผมเพราะว่ามีคุณพี่ท่านหนึ่งบอกว่า แม่ท่านในส่วนใหญ่จะชอบผู้หญิงแล้วก็คนแก่เนาะนะครับจะไม่ค่อยชอบผู้ชายนะครับตามนี้เลยนะครับ685เลข เซียมซีนะครับแล้วก็เลขธูป146นะครับยังไงขอท่านผู้ชมนะครับมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านเลยนะครับก็จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ